สวัสดีครับ โอ้เสียง สวัสดีครับ มื้อนี้พี่อาจูเขางานไว้นะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อย แฟนคลับน้องมานะแม่แม่น้องมานะนะครับ ที่ติดตามรับชมในช่องอาจูลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้เขางานเช้าครับ เพราะว่า ออกจากโรงแรมของหมอว่านเพิ่นให้ออกเที่ยงนะครับ ก็เลยพากันได้พักผ่อน พักผ่อนแล้ว ก็เลย อาบน้ำเดินทางออกมานะครับบ่ได้ขี่รถเร็วก็เลย มาฮอดประมาณเกือบจะ4 โมงนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ทีนี้มาหาของกินหิวข้าวมากเลยครับ เมื่อกี้รถพี่ปันปันมา แล้วก็รถมานากลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าน้องนอนอยู่ในรถบ่ได้ชวนน้องลงมาหาหยังกินนำน้องนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจะสิไปปลุก เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูพาไปเบิ่งครัวนะครับครัวเรามีหยังกิน แม่นครัวเราบ่นั่น ไปดูครัว <coughs> เป็นหวัดอีกแล้วนะครับ อัน เป็นได้2 อาทิตย์ที่แล้ว เหมือนจะเซาแล้ว เมื่อวานนี่กลับมาอีก <laughs>
น้องพี่น้องแล้วกำลังขึ้นโค้งข้าว
พ่อแอมเดือดแล้ว
แม่จะไปล่ามวนลูกว่าหลานที่ล่ะ
<laughs>
อุ้ยพี่นี่แม่ เป็นไห้เนาะ นี่ ข่อยเอาเด้อข่อยขวาเด้อมีหน่อยเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาไปทั้งไหนก็ไป
เอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะ
ตายนี่
มันเจ็บๆนิดนึงครับ เครื่องอยู่ตลอด
ยังปวดอยู่หรือเปล่า
ไม่ปวดแล้ว
ได้นวดหรือเปล่า
ว่าจะนวดอยู่อะไรคืออะไรนี่
ถ้ามีกับเครียดอะไรเขา
น่าจะต้มยำไก่
ถ้านวดนะปวดยิ่งปวดนะ
เหรอ
อย่านวดนะ
เออ
เรื่องแล้ว
แต่ว่าหมอ
เป็นคือบ่ได้ดังใจเราแม่
อันนี้คือต้มยำเหรอ
ไปยืนตรงหอยจ้าไป เออ
คือหลายหมอ
แกงสิแล้วมันก็ไม่ไกล
ครับพี่น้อง
เออ
นี่เชลกดถ่ายรูปให้พี่หน่อย กดถ่ายรูปให้พี่หน่อย
เรานี่โอ้ย
อ๋อเป็นตาแซ่บแท้วะ
เออ
พี่คือสิมีหม้องนั่งกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ โอ้ยถือขวานมาบอก
อันนี้คืออะไร
เขาแยกไว้ให้คอนวอยหรือเปล่า
อ๋อ
บอกคนไม่ได้ยันแล้วดอกคนนี้
มีสองหม้อ อ๋อนี่แกงเส้นของโปรดแม่ปุ๊กเลยตัวนี้
เป็นจังที่เดียวเลย
แม่ปุ๊กเพิ่นมาแกงร่อนนะครับแกงเส้นใส่ไก่โอ้
เออ
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บนะครับผม
อืม เออไอ้นี่แหลมนี่นะ เอา พอแหลม มา
ตำบักหุ่งเพื่อพี่นำแหน่พี่อยากกินตำบักหุ่ง
มา
ใช่ไหม
มีเลยให้ไว้ใช่เด้อ
กินตำบักหุ่งนะ มันก็จะดีแท้
เอามาจะเฮ็ด เอามา
ให้ไว้อีหลีเด้อ ไปเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพอกันเลยครับ
ได้อิหยัง ได้หยังกิน ซูชิก็มีเดะล่ะคือบ่เอา <coughs> ต้มยำว่าซั่น ต้มยำกับแกงร่อนแกงเส้น เดี๋ยวสิตักเอาต้มยำกับตำบักหุ่งให้เด็กน้อยตำบักหุ่งให้กิน เนาะ
เขาจะเปิด
เดี๋ยวสิมาเปิดตะเวนมื้อนี้
เป็นนางกินใส่สิบ่เปียก็ยังนี่บ่
นั่งกิน นั่งกินในรถ
อะไรนะ
มันเป็นตะกินอยู่บ่ใส่นี่กู ซับอ๋อ
กินได้มันกรอบด้วย พี่ขวัญต้องลองกิน
ไม่หยัง
พี่ขวัญต้องลองกินเบิ่ง
ข้อมือ นี่ขูดอย่างนี้
โอ้ยไปเอาอั่น กล่องแหมเอา
ก็ยัง
อยากได้กล่องมาใส่แนวกิน
ค่อยมาตัก กินตอนนี้บ่
อืม
กินแล้ว
นั่งกินแต่
พองจะกินอันนี้ก่อน
ก็เอากล่องมาใส่ยังวะบ่กินตอนนี้ก็
บอกก่อนไปใช้ก่อนเล่าดิ
เอามาใส่นี่ก็ได้ใส่พวกนี้เดี๋ยวไปห่อ
อืม
กินไหม
อืม
แล้วมาชิมมึง
พากันนอนไสนี่
นอนตรงลานจอดรถ
จอดรถ
ไม่ได้นอน
ทำไมอะ
ไม่มันไม่มีที่นอน
ทำกระทงไง ไปลอย
ใช่
พี่ก็ว่าอยู่พากันนอน
แล้วไปเก็บของเก่าเข้ามาทำนะ
เหรอ เอาถ่านมานั่นว่าเอาต้นกล้วย
ใช่
ของเก่าเขาแต่ของใหม่ของเรา
โกรธได้ไหม
โตมัน
จะโคตรมาได้
เอาไป
ต้องพิมพ์คำว่าโคตรก่อน เหมือนบานเอาไหม โคตระ
เป็นหยังคือพิมพ์บ่ได้พี่ เป็นหยังคือพิมพ์คำว่าโคตรบ่ได้ครับ
มันจะปิดกั้น
อ๋อบ่ อ๋อเพิ่งรู้
มันมีหลายคำอยู่ห้าม
บ่ได้ตัวนี้
คำว่าเงินคำว่า ยังเหรอ คำว่าหลายหลายคำอยู่
เงินก็บ่ได้บ่
คำว่าเงินบ่ได้
อืม
คำว่าเด็ก
ฟรีก็บ่ได้
บ่ได้ เงินก็บ่ได้ บาทก็บ่ได้ หลายอยู่หลายคำอยู่
พวกมีดพวกเลือดพวกหยังไงก็บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
หมอน้องมันถาม เดือดที่ลีนะ
ใช่ป่ะ
ไปหายากันเข้าไป
อยากกินข้าวครับ
เด็กบอกว่า
ตำบักหุ่งครับอยากจะกินตำบักหุ่ง แม่นครับ
วัน
ตังบักสิน
สู้รถนะครับหน่อยๆบ่หลาย
เดือด
ไปเฮา คนเจ็บมาจูมา
เอามื้อนี้เราบ่มาบ่ครับ
ต้องไปกรุงเทพ
โอ้ อ้ายกินข้าวแล้วไปครับอ้ายกินข้าว แค่ไหนครับกินตำบักหุ่งนะเผ็ดๆสิได้ ส่วงๆซื่นๆ
เห็นเลยเฮา
ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้พามาทัวร์เบิ่งซื่อๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขออนุญาตตำบักหุ่งก่อนนะครับ